สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้ยังมีมาฝาก สี่ อี พี ตามปกติเช่นเคย โดยที่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม ยังคงเป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุด สาม ตัวที่จะไปจัดชุดจัดเดี่ยว และ อี พี สี่ ครับ ทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ นะ เมื่อคืนนี้ก็โอ้โหเสียดาย ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยบอกตามตรง เสมอ หนึ่งหนึ่ง จนถึงนาทีที่ แปดสิบเก้า ดันมามีจุดโทษ โธ่ นะ สกอร์ต่ำจะทำงานอยู่แล้ว นะ หมาฆ่าไปแดกนะ ท้ายเกม อ่ะ วันนี้เรามาลุยกันต่อ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง ครับ อี พี หนึ่ง เป็นการพบกันระหว่างมาซิโดเนียกับอังกฤษ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปมาซิโดเนียกับอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า อังกฤษทีมเยือนบุกต่อสองลูกควบ หรือราคาไหลรองสองลูก บวกสิบประมาณนี้ เกมคู่นี้เป็นเกมในกลุ่ม C ครับ มาซิโดเนียตกรอบไปแล้ว อยู่อันดับที่สี่ มีแค่เจ็ดคะแนน อังกฤษก็ผ่านเข้ารอบไปแล้ว ในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยมีสิบเก้าคะแนน เพราะนั้นเกมนี้ก็เหมือนเล่นให้ครบจบตามโปรแกรม นะครับ มาซิโดเนีย เองก็ได้กลับมาลงเล่นในบ้าน อังกฤษก็บุกมาเยือน อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ น่าสนใจตรงที่มาซิโดเนียเหนือเนี่ย เกมแรกที่ออกไปแพ้อังกฤษ เจ็ดศูนย์ นะครับ ทางด้านกุนซือก็บอกเลยว่าวันนี้เราจะพยายามลบฝันร้ายนะ เพราะเกมที่แพ้ เจ็ดศูนย์ นั้นมันย่อยยับอับเฉาจริงๆ วันนี้พวกเขาก็คงจะหวังแก้ตัว อาทิเช่น คงไม่ได้หมายถึงเอาชนะอังกฤษหรอกนะ น่าจะหมายถึงการแพ้น้อย การแพ้เบียดเบียด ลูกเกมไม่ไปรองอะไรมากมายนัก นะครับ น่าจะเป็นสาระสำคัญแบบนั้นมากกว่า ผลงานห้าเกมหลังสุดของมาซิโดเนียเหนือนะครับ ก็ปรากฏว่าชนะ สอง เสมอหนึ่ง แพ้สอง ทำกำไรได้ถึง สาม เกม ผลงานล่าสุดคือการออกไปแพ้อิตาลี ห้าสอง ซึ่งเกมนั้นก็ต้องบอกว่าแหม่ เอ่อ เล่นเอาท่านต่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เสียวหลังอ่ะ เพราะว่ามันมีช็อตที่อังกฤษนำ สามศูนย์ และมาซิโดเนีย จู่ๆก็ไล่มา สามสอง ก่อนที่อิตาลีจะมาได้สองลูกท้ายเกมชนะ ห้าสอง นะ ท่านต่อก็รอดตัวไป วันนี้มาซิโดเนียเหนือกลับมาลงเล่นในบ้านเจออังกฤษแน่นอน โดยภาพรวมมันดูเป็นรองอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอังกฤษเนี่ย ผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องบอกสยองอะ สยองแน่นอนเพราะอะไรครับ เจอกับมอนต้าหมูสนามในบ้านตัวเองล่าสุด ชนะแค่ สองศูนย์ และเป็น สองศูนย์ ที่รูปเกมเนี่ยแบบติ้งชึ่งติ้งชึ่งเลย เล่นเคาะเล่นเอาสวยเล่นเอางาม เรียกว่าเล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัว แต่เขาเข้าใจได้นะ เพราะว่านักเตะอังกฤษแม้ชุดที่ลงเล่นล่าสุดมันจะไม่ใช่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ แต่นักเตะส่วนใหญ่เนี่ยก็ มีภารกิจหนักกับสโมสรโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ย อย่าลืมว่านี่เข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะมีช่วงคริสต์มาสมีช่วง Boxing Day อีก ซึ่งมันสำคัญกว่าเกมที่ไม่ไม่มีอะไรสาระสำคัญแล้วแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเอาชนะมอลต้าได้แค่ สองศูนย์ แล้ววันนี้ออกมาเยือน มาซิโดเนียเหนือมันเลยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะ ที่จะชนะราคาแฮนดิแคปได้ การเจอกันห้าครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมนี้ ปรากฏว่าอังกฤษก็เอาชนะไปได้สามครั้ง แล้วก็เสมอสองครั้ง และ สองในสามที่อังกฤษเอาชนะมาซิโดเนียเหนือได้เนี่ย เป็นเกมเยือนสองเกม ซึ่งเป็นการชนะแบบเบียดเบียดนะ หนึ่งศูนย์ กับ สองหนึ่ง นะ เออ ก็น่าสนใจและน่าคิดกับด้วยข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วมาซิโดเนียเหนือวันนี้มีความแอบน่าสนใจนะ โดยเฉพาะไอ้กรณีที่เคยโดน เจ็ดศูนย์ และไม่อยากแพ้ยับเนี่ย น่าจะทำให้พวกเขาเร่งเครื่องอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นการปิดจ็อบ ในรอบคัดเลือกเกมในบ้านตัวเองด้วยนะ นี่คือข้อมูลพื้นฐาน ด้านข้อมูลหลักของเราครับสองพูโดยแฮนดิแคปแห่งเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ไม่เชื่อใจอังกฤษเลยครับ ปรับราคาเพิ่มขึ้นมาเลยในช่องทีมเยือนอังกฤษ แม้เรทจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะ แต่เจ้าทั้งห้ารายพร้อมที่จะขยับราคาจ่ายเพิ่มขึ้น ในขณะที่โอกาสเสมอปรับราคาลดลงหมดเลยครับ ช่องบ้านมาซิโดเนียครับ ปรับลดลงสี่ขยับขึ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวพูอยู่กับเจ้าบ้านกับโอกาสเสมอนะ ไม่กลัวอังกฤษ แฮนดิแคปในราคาอังกฤษต่อสองลูกควบหรือ แม้กระทั่งราคาสองลูก ไม่ว่าจะเรทใดอย่างนี้ก็แล้วกัน การจ่ายของบรรดาเจ้าไม่ต่างกัน นะครับ โดยที่ห้ารายยืนอยู่กับบอลรอง ปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน ในขณะที่ช่องบอลต่ออังกฤษปรับขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง อ่ะ ก็ต้องบอกว่าแฮนดิแคปเลือกเชื่อใจบอลรองเจ้าบ้านว่าจะกินแฮนดิแคปได้ แต่ไม่กลัวอังกฤษ เหมือนกับไม่กลัวราคาพูหรือว่าไม่กลัวว่าอังกฤษจะชนะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นด้วยพูด้วยแฮนดิแคปนี้บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ อยู่บอลรองครับ อยู่บอลรองมาซิโดเนียครับ เป็นทีเด็ดตัวในส่วนสิบดาวครับ เป็นตัวมั่นใจสุดตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ อยู่รองมาซิโดเนีย ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี สอง ยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม และยังไม่ได้ฟัง อี พี สี่ ทายสกอร์สูงต่ำ รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีครับ